อยากกินมานี่เลย <laughs> หิวแล้วเหรอ วันนี้ข้าไม่ได้มาวันค่ำเลย โอ้บ้านปีชา เห็นไหมครับ บ้านเขาไม่ออกไฟนะ ถ้าไม่ใช่วันพระวันศีลไม่มีทางออก บอกให้เลย เพิ่นจะออกเฉพาะวันพระวันศีลมีนัยยะ เห็นไหมครับ ถ้าวันพระวันศีลเวลาขนาดนี้ออกแล้วนี่สว่างแล้วนี่ แสงพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดไว้ให้เขา วันนี้ไม่ใช่วันพระวันศีลก็เลยไม่ออกครับ แต่เป็นช่วงกระทง ไปแอลแล้วช้าขอ คุณป้าคุณลุงบอกเปิ้นว่าไปแอล แอลเลยมึงชอบแอลอยู่แล้วเดี๋ยวไปกินเหล้าเมาเลยมึงกลับบ้านไม่ถูกนะเว้ย ใช่ไปแอลแล้วกินเหล้า40เมาแล้วกลับบ้านไม่ถูกนะเว้ย แต่ไม่มีอะไรมาควักมาเกิ้งมึงหรอกมาได้นี่กูเพี้ยวไว้แล้ว เป่งเรื่องแล้วพรุ่งนี้กูจะทำเป็น ไฮไลท์ เพี้ยวให้ใสเลย และถางประทีปมาติดให้ อย่างสวยงามเลย จะปิดถางประทีป ส่องสว่างเป็นทางมาให้นี่ สร้างบุญอานิสงส์ให้เองว่ะ มาชูชีมา ชีเอ้ย ชีมาลูกมา มามาชีมามาอยากกินตามมาอยากกินตามมา come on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  มามามาดอก ต้นไม้ที่ขอจากนายฝรั่งมาชำนะครับนี่ ดอกเหลืองๆนะ ทองอุไรนะ ทองอุไรนะชำไว้นี่ติดเลยเห็นไหมมือดีนะ เนาะ ชี้เนาะข้ามมือดีนะเว้ย ชำต้นไม้ก็ติดถือว่ามือดี อ้อนี่ โคมไฟแดงๆของท่านชาวฝรั่ง จะให้ดีน่าจะ เอาไฟมันสว่างด้วยนะนี่ มีไฟเรืองๆด้วยจะ เป็นไฮไลท์เลยสุดยอดเลย โคมไฟ ประยุกต์ ทั้งจีนทั้งฝรั่งร่วมกันเห็นไหมครับ เป็นไอเดีย present ไอเดียประยุกต์ ประดับโคมไฟสวยงามครับ